สวัสดีครับ วันนี้ไอทีน่ารู้ทีวีก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้ทำไมถึง Subscribe หรือว่าติดตาม YouTube นะครับ ช่อง YouTube ในแต่ละช่องนะ คำถามก็คือทำไมต้องเอ่อกดติดตามด้วย สาเหตุที่เรากดติดตามนั้นก็คือเพราะว่าเอ่อเราเห็นว่าช่อง YouTube นั้นก็คือมีประโยชน์ต่อเรา ถ้าเรากดติดตามก็เทียบกับเราสมัครเป็นสมาชิกนะครับ ช่องนั้นๆ เวลาที่เขามีข้อมูลข่าวสารนะครับในช่องนั้นๆก็คือเราจะได้ รับแจ้งเข้ามาที่ Smart Phone ของเราทันทีเลยนะครับ อันนี้ก็คือช่องไหนที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อเราอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ กดติดตามหรือว่า Subscribe นะครับ เวลาที่เขาจะจบคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะบอกว่าฝากกด Subscribe ด้วยนะครับอะไรเราก็สามารถที่จะ สมัครเป็นสมาชิกช่องนั้นๆได้ นั่นเองก็คือการกดติดตาม เราไปดูกันเลยนะครับปุ๊บสมมุติว่าผมเข้าไปที่แอปพลิเคชันของ YouTube นะครับ ก็กดเข้าไปปุ๊บ เนี่ยคือช่อง ไอ ที น่ารู้ทีวี วิธีการนะครับก็คือผมเนี่ยมีหลายช่อง นะครับ ช่องจริงๆก็คือใช้อยู่ช่องหลักก็คือ ไอ ที น่ารู้ทีวีนั่นเอง เราก็ไปกดตัวนี้นะครับกดที่รูปสัญลักษณ์โปรไฟล์ของเรากดเข้าไปนะครับ ถามว่าใครทำช่อง YouTube ได้ทุกคนสามารถที่ทำได้ มีบัญชีอีเมลบัญชีเดียวก็สามารถที่ทำ YouTube ได้แล้ว เสียค่าใช้จ่ายไหมไม่มีนะครับ ฟรีนะ ปุ๊บเอ่อเสร็จแล้วก็กดเข้าไปไปเลือกบัญชีที่ บัญชีอีเมลที่เราใช้อยู่ขณะนั้นนะครับ ตัวเนี้ย เห็นไหมของผมเนี่ยจะมีเยอะเลยนะครับบัญชีอีเมล เสร็จแล้วผมจะเลือกในส่วนของตัวที่สองนะครับ ก็คือในส่วนของเอ่อเชียงม่วนน่าอยู่อะไรเงี้ยนะครับ กดเข้าไป ในส่วนรูปโปรไฟล์ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไป ในส่วนของรูปโปรไฟล์ในส่วนนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นของเชียงม่วน ตัวเนี้ยนะครับ กดเข้าไป เชียงม่วนเมืองน่าอยู่อะไรเงี้ยเป็นต้น ปุ๊บ เสร็จแล้วผมก็อันเนี้ยลองใช้ธีมเข้มแบบใหม่ ธีมเข้มก็คือเป็นธีมสี มืดๆอะไรประมาณนี้นะครับลองดูก็ได้นะ ปุ๊บ กดลองดู ก็จะเป็นธีมลักษณะนี้ อันนี้คือธีมนะครับ Google ไม่ใช่ เป็นธีม YouTube นะครับ ก็คือปกติจะเป็นสีขาว นะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นสีมืดๆอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถที่ตั้งค่าได้ในส่วนนี้นะครับ โอเคเนาะ ในส่วนนี้ผมจะเข้าไปในส่วนของการติดตามนะครับ ตัวเนี้ยมุมด้านล่าง การติดตามตอนนี้ผมติดตามอยู่หนึ่ง หนึ่งช่องนั่นเอง ปุ๊บ สมมติว่าผมอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับ ไอ ที นะครับ ทำยังไง ผมก็กดเลือก ในส่วนของ แว่นขยายตัวเนี้ยนะครับ ปุ๊บ กด แล้วค้นหา นะ พิมพ์คำว่า ไอ ที น่ารู้ทีวีนะ อ่าขึ้นมาละนะครับ ไอทีน่ารู้ทีวีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ค้นหาช่อง นะเราสามารถที่ค้นหาช่องได้ เราก็กดเข้าไปติ้งยกตัวอย่าง อันนี้คือเป็นช่อง ไอทีน่ารู้ทีวีเป็นคลิปวิดีโอล่าสุด จะโชว์ในส่วนเนี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปนะกดเข้าไปในช่องในส่วนนี้ได้นะครับ กดเข้าไปติ้งก็จะพบนะครับจำนวนผู้ติดตามช่องบางคนก็ไม่โชว์ในส่วนนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไร เราก็ไม่รู้ว่าเขาติดมีคนติดตามช่องคนอื่นเนี่ยกี่คนอะไรเงี้ยนะครับ เราไม่สามารถรู้ได้ เขาปิดในส่วนนี้ นี่ก็คือจะเป็นหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่ว่ามีเรื่องอะไรบ้างในช่องนี้นะเราสามารถที่จะ ดูตามหมวดหมู่ได้นะครับ ประมาณนี้นะ หมวดหมู่ก็คือเป็นลักษณะ playlist การใช้ Gmail การใช้ Facebook เนี่ย มีสามสิบ คลิปอย่างเงี้ยเป็นต้นการใช้ Hotmail หรือว่า Outlook เนี่ยมีอยู่ สี่ คลิป เทคนิคการพิมพ์ Word อย่างเงี้ยนะครับ การจัดเก็บรูปภาพออนไลน์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เทคนิคการใช้ ไลน์ เทคนิคการใช้ Excel อย่างเงี้ยเป็นต้น ก็จะเป็นไอ้หมวดหมู่เนาะในส่วนเนี้ย เสร็จแล้วมาพูดถึงในส่วนของการติดตามนะครับ ถ้าเราต้องการติดตามช่องเนี้ย เราดูคลิปแล้วมีประโยชน์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เราก็สามารถที่กดปุ่มติดตามตัวนี้ได้นะครับสมมติว่าผมดูแล้วมีประโยชน์นะครับ ช่องเนี้ย ก็กดติดตามปุ๊บ กดหนึ่งครั้งนะครับอย่างเงี้ย ถ้าเราต้องการติดตามแบบว่าทุกคลิปที่มีการอัปเดตนะครับ ช่องเนี้ยมีคลิปใหม่ๆ ต้องการให้แจ้งเตือนทันทีเลย นะครับ เราก็สามารถที่กดรูประฆังเพื่อรับแจ้งเตือนเกี่ยวกับวิดีโอใหม่ทั้งหมดเลย คลิปอะไรก็ตามนะครับที่ผมเอาขึ้น ระบบก็จะแจ้งเตือนทันทีเลย แจ้งเตือนไปที่ไหน แจ้งเตือนไปที่ Smart Phone ของเรา ระบบจะแจ้งเตือนแถบข้างบนตัวนี้นะ สมมติว่าช่องที่เราติดตามเนี่ยมีประโยชน์มากกับเรา เราก็กด รูประฆังตัวนี้นะครับ กดอีกครั้งปุ๊บอ่า จะเป็นลักษณะนี้นั่นเองนะครับ พร้อมกับมีข้อความข้างล่างว่า คุณจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ ตัวนี้ได้ เราสามารถที่จะ ตั้งค่าตัวนี้ได้อีกนะครับ ตั้งค่าก็ยังไงครับ ปุ๊บกดหนึ่งครั้งปุ๊บก็คือ ตัวเลือกนะครับ เราสามารถเลือกตัวนี้ได้ปุ๊บ อันนี้คือตัวเลือกนะครับ ทั้งหมดเลยที่มีการอัปเดตคลิปวิดีโอ ก็คือมีมีการนำคลิปวิดีโอขึ้นบน YouTube เนี่ยเราจะได้รับการแจ้งเตือนทั้งหมด แต่ถ้าให้แจ้งเตือนเป็นครั้งคราวอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถเลือกตัวนี้ได้นะ หรือว่าไม่มีการแจ้งเตือนเลย ก็เลือกตัวนี้ได้ ไม่มีการแจ้งเตือน เงี้ยเป็นต้นนะครับ ในส่วนนี้ผมจะเลือกเห็นว่าช่อง ไอทีน่ารู้เนี่ยมีประโยชน์กับผม ผมจะเลือกการแจ้งเตือนทุกคลิปเลย เมื่อช่อง ไอทีน่ารู้เอาขึ้นคลิปวิดีโออะไรก็ตาม ผมจะได้รับการแจ้งเตือนทั้งหมดเลย นะครับ โอเคเนาะ เสร็จแล้วก็กดปุ่มตกลงปุ๊บ อย่างเงี้ยเป็นต้น ก็จะขึ้นลักษณะนี้ เสร็จแล้วถ้าเราต้องการรำคาญอะไรประมาณนี้นะครับ ช่องนี้แจ้งเตือนบ่อยเหลือเกิน ไม่ต้องการติดตามแล้วก็คือ สมมติว่าเราต้องการยกเลิกการติดตามช่อง เราก็กดปุ่มคำว่าติดตามนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดติ้งอ่า ระบบก็จะขึ้นมาทันที เลิกติดตามไอทีน่ารู้ทีวีไหมนะครับ ใช่ไหมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ถ้าเราต้องการยกเลิกก็คือกดปุ่มอะไรครับ กดปุ่มตกลงหนึ่งครั้งปุ๊บอ่านี่คือการยกเลิกละ เลิกติดตามไอทีน่ารู้ช่องนี้นะครับ สมมติว่าต้องการติดตามใหม่ก็กดที่ปุ่มติดตามอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ ก็จะขึ้น รูประฆังเหมือนกันนะครับปุ๊บอ่าประมาณนี้เนาะโอเค อันนี้คือการติดตามช่องนั่นเองนะครับ ติดตามช่องก็คือการสมัครเป็นสมาชิกนะครับ ช่องนั้นๆ เสร็จแล้ว ช่องเอ่อ แต่ละช่องที่เราติดตามจะอยู่ในส่วนข้างล่างนี้นะครับ อันนี้คือเป็นแอปพลิเคชันที่อัปเดตล่าสุดแล้ว จะเป็นลักษณะนี้นั่นเอง ปุ๊บ กดที่ช่องในส่วนนี้นะครับ การติดตามนะครับตรงนี้เราก็มาดูในส่วนของการติดตามทั้งหมดตัวนี้ปุ๊บ ตอนนี้นะครับช่องก็จะถูกโชว์อยู่ในส่วนนี้นะครับ ไอทีน่ารู้ทีวีสาระน่ารู้สาระ นานาดนตรีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็โชว์ในส่วนนี้สมมติว่าเราติดตามช่องอะไรดังๆก็คือ Workpoint ช่อง เจ็ด ช่อง สาม อะไรเงี้ยนะครับ เมื่อเราติดตามแล้วระบบก็จะโชว์อยู่ในส่วนนี้ นะครับทั้งหมดเลย เมื่อเราต้องการเข้าไปดูในช่องนั้นนะครับ เราก็สามารถที่กด เข้าไปในส่วนของการติดตามนะครับ ระบบจะเก็บไว้ในส่วนของการติดตามทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะออกจาก YouTube ก่อนนะครับปุ๊บอ่าเสร็จแล้วก็เข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง ไปที่ YouTube นะครับปุ๊บ ลองเข้าไปดูซิ มาเลือกในส่วนของการติดตามนะครับ ข้างล่างเนี่ยถ้าใครมองไม่เห็นก็กดปุ่มข้างล่างตัวนี้ได้นะครับปุ๊บ ช่องที่ผมติดตามเมื่อกี้นี้ก็ถูกโชว์ในส่วนนี้นะครับ จะโชว์ไปเรื่อยๆนะครับ เราติดตามกี่ช่องก็โชว์ในส่วนนี้นะนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องการดูคลิปวิดีโอในช่องนั้นๆนะครับ เราก็สามารถที่กดปุ่ม ที่ คลิปโดยที่เราไม่ต้องไปค้นหาอีกนั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อดีในการติดตามช่องคลิปวิดีโอในช่องนั้นๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นั่นเองเนาะ เสร็จแล้วถ้าเราต้องการดูหน้าแรกนะครับปุ๊บหน้าแรกก็จะเป็นในส่วนของไอทีน่ารู้ ต้องการดูคลิปวิดีโอทั้งหมดเราก็กดตัวนี้ ถ้าเราคลิกมาดูในส่วนของวิดีโอตัวนี้นะครับ ระบบก็จะโชว์วิดีโอล่าสุดอยู่ด้านบนนะครับของ วิดีโอนั้นๆนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้คือคลิปวิดีโอที่โชว์ เสร็จแล้วก็คือ playlist playlist คืออะไร playlist คือในส่วนของหมวดหมู่นะครับ เป็นวิดีโอคลิปวิดีโอที่เราชื่นชอบนะครับระบบก็โชว์ในส่วนนี้เราชอบวิดีโอนะครับเรากด ปุ่มปุ่มนิ้วนิ้วโป้งเมื่อเรากดชอบวิดีโอตัวนี้ระบบก็จะเก็บไว้ตรงนี้นะครับกี่คลิปวิดีโอระบบก็จะเก็บในส่วนนี้ทั้งหมดเลยตอนนี้ผมชอบอยู่หกร้อยสิบหกคลิปนะ playlist นี่คือคือในส่วนของหมวดหมู่นะครับจัดเก็บเป็นหมวดหมู่นั่นเองนะครับ อันนี้คือ หมวดหมู่ที่ผมสร้างขึ้นมาล่าสุดนั่นเองนะครับประมาณนี้นะ ของผมนี่ก็จะมีหลายหมวดหมู่อยู่ที่ผมสร้างขึ้นมาเงี้ยเป็นต้นเนาะ เสร็จแล้วก็จะมีในส่วนของชุมชนนะครับเราสามารถที่กดดูได้นะนะครับชุมชน เงี้ยเป็นต้นนะครับก็สามารถที่จะสื่อสารกับเจ้าของคลิปวิดีโอนี้ได้นะนะครับสื่อสารก็คือ เราสามารถที่กดปุ่ม รูปคำถามนี้ได้นะครับถามนะถามตอบได้นั่นเองนะครับนี่คือลักษณะของในส่วนของชุมชนเสร็จแล้วเราก็ย้อนกลับไปปุ๊บ เสร็จแล้วก็มาดูในส่วนของช่องนะครับ ปุ๊บ ช่องเนี้ยในส่วนนี้ก็จะเป็นช่องลักษณะเหมือนว่าแนะนำ YouTube แนะนำนะครับแนะนำว่าให้เราน่าจะ สนใจช่องเหล่านี้อย่างเงี้ยเป็นต้นถ้าเราสนใจช่องไหนสามารถที่จะกดปุ่ม ติดตามได้ช่องนั้นๆสมมติว่าครูโอเนี่ยสื่อการเรียนรู้การสอนเนี่ยผมมีประโยชน์กับผมเนี่ยผมก็กดปุ่มอะไรครับติดตามตัวเนี้ยนะครับ เราก็จะขึ้นโชว์รูประฆังด้วยนะครับเพื่อที่จะแจ้งเตือนเราเนี่ยเป็นต้นนะครับหรือว่าวีเดสกาเนี่ยนะครับเป็นช่องตลก เป็นช่องคลิปเกี่ยวกับ ความสนุกสนานบันเทิงอะไรเงี้ยนะครับถ้าเราเห็นว่ามีประโยชน์เราก็กดปุ่มติดตาม YouTube เนี่ยแนะนำให้เราว่าคนน่าจะสนใจอะไรประมาณเสร็จแล้วตัวสุดท้ายก็คือเกี่ยวกับนะครับเกี่ยวกับก็คือ เกี่ยวกับเรื่องราวช่องของผมตัวนี้เกี่ยวกับนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องราวของช่องนั้นๆสมมติว่าช่องของผมก็คือไอทีน่ารู้เป็นสื่อเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งาน computer และอินเทอร์เน็ตเบื้องต้นนะครับตลอดจนการใช้แอปพลิเคชัน บน Smart Phone เงี้ยตัวเนี้ยช่องเนี้ยนะครับเปิดเมื่อไหร่นะครับตัวเนี้ยเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เอ่อ สองพันห้าร้อยสิบห้า อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับคริสตคริสตศักราชนะครับ สองพันห้าร้อยสิบห้า อย่างเงี้ยเป็นต้นช่องเนี้ยก็คือเข้าร่วมเมื่อก็คือเปิดเมื่อนะครับเปิดช่องเนี้ยเมื่อ นะเมื่อไหร่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับจำนวนคนดูเท่าไหร่ผู้ติดตามและจำนวนเท่าไหร่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอันนี้คือเกี่ยวข้องกับช่องนั่นเองนะครับโอเคเนาะ เมื่อเรากดติดตามแล้วเราก็สามารถที่จะดูรายละเอียดนะครับข้อมูลต่างๆของ ช่องเอ่อที่เราติดตามได้นั่นเองนะครับ playlist ชุมชนวิดีโอคลิปวิดีโอหรือว่าหน้าแรกตัวเนี้ยนะครับเราสามารถที่จะดูได้นั่นเองโอเคสำหรับการติดตามหรือว่า Subscribe นะช่อง YouTube ในแต่ละช่องเนี่ยก็คือถือว่ามีประโยชน์นะครับช่องไหนที่เราคิดว่ามีประโยชน์กับเราเราก็กดติดตามช่องนั้นๆได้นั่นเองโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ